TGSB News สวัสดีครับผมสิริโชควรอิทธินันท์ประชาสัมพันธ์สมาคมบัณฑิตตาบอดไทยนะครับวันนี้ก็จะมีทิปและเทคนิคดีๆให้กับสมาชิกสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยทุกท่านที่ต้องการติดตามข่าวสารและบริการต่างๆจากสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยได้อย่างทันเหตุการณ์นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีช่องทางให้เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารได้อย่างหลากหลายแต่เราก็ได้เพิ่มในส่วนของช่องทาง YouTube ครับผมมีช่องของทางสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยชื่อช่องว่า TGSB นะครับ T Tango G Golf S Sierra แล้วก็ B Bravo นะครับโอ้โหก็อาจจะไม่ตรงโฟเนติกกันมากนักนะครับผมก็ ลองไปติดตามกันดูนะครับแต่ว่าในบางครั้งเราก็ไม่ได้ติดตามช่อง ทาง YouTube ตลอดเวลา การที่เราจะรับทราบข่าวสารได้ตลอดเวลานั้นก็มีวิธีการครับวันนี้ก็จึงอยากจะมาแนะนำทิปและเทคนิคกับเพื่อนๆครับการทำนั้นก็เราเข้าในส่วนของแอปพลิเคชันวันนี้ผมจะมาสาธิตเป็นแอปพลิเคชันบน iPhone แล้วกันนะครับ
15:99 นาที หน้า2จาก 2ด้านบนหน้า1จาก2
เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตที่จะเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ
ปฏิทินข้อความ1ข้อความไม่ได้อ่าน
นี่แหละครับผม
แต่ 2ครั้งเพื่อเปิด
ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube กันครับ
YouTube แต่2ครั้งเพื่อเปิด
YouTube นะครับเราเข้าไปใน YouTube กันครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปในแอปพลิเคชัน YouTube กัน
YouTube เมนูปุ่ม
เสร็จแล้วก็1นิ้วปัดขวานะครับไปหาในส่วนของปุ่มที่ชื่อว่าค้นหากัน
หน้าแรกหัวข้อค้นหาปุ่ม
นะครับปัดจนเจอค้นหาปุ่มนะครับหรือปุ่มค้นหาหรือ Search นะครับ Search ถ้าใครใช้เมนูอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษก็เป็น Search Button นะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งกันเลยครับ
ช่องตอนกำลังแก้ไข YouTube
จะมีในส่วนของ Edit Box นะครับหรือช่องที่ให้ท่านสามารถพิมพ์ได้และมีคีย์บอร์ดขึ้นมาด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าสมาคมบัณฑิตไปแล้วกันครับพิมพ์แค่คำว่าสมาคมบัณฑิตเท่านั้นคุณจะเจอวิดีโอต่างๆของทางสมาคมบัณฑิตสบายๆเลยแต่เมื่อเราใช้ในส่วนของระบบปฏิบัติการ iOS ก็ค่อนข้างง่ายนะเราก็ใช้วิธี1นิ้วปัดขวากันดีกว่า
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
ค้นหาด้วยเสียงหรือ voice search นะครับหรือ voice search เราก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่ค้นหาด้วยเสียงกันเลยครับ
ค้นหาด้วยเสียง
สมาคมบัณฑิต เท่านี้แหละครับผมเพียงท่านพูดไปว่าสมาคมบัณฑิตเท่านั้นนะครับคุณก็จะค้นหาวิดีโอของสมาคมบัณฑิตหลายๆตัวที่มีคำว่าสมาคมบัณฑิตขึ้นไปคราวนี้ผมก็แตะตรงกลางหน้าจอหน่อยดีกว่า
แผนสวัสดิการ 2558 สมาคมบัณฑิตตาบอดไทยดู 73 ครั้งจุดกลาง4เดือนที่ผ่านมา
แผนสวัสดิการของสมาคมบัณฑิตในปี
แต่เพื่อเล่น
2558 นะครับก็ไปฟังในส่วนของท่านนายกสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยนะครับคุณเอกมลแพทยนันท์นะครับแล้วก็ทางเหรัญญิกของสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยคุณเอกชัยเจริญชัยมงคลแนะนำกันได้นะครับว่าแผนสวัสดิการในปี 2558 นั้นมีอะไรบ้างและก็ให้บริการกับสมาชิกของสมาคมอย่างไร ท่านอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปฟังได้ เราหนึ่งนิ้วปัดขวามาต่อดีกว่า
การทำงานเพิ่มเติม
การทำงานเพิ่มเติมหนึ่งนิ้วปัดขวา
8 นาที 20 วินาที ดูแล้ว
ดูแล้วด้วย
มาช่วยกันปรับปรุงข้อมูลสมาชิกสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยทับสนุสเออร์ขาด2015ทับดู8ครั้งจุดกลาง3สัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้โหก็ในส่วนของตรงนี้นะครับช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงช่วงเนี่ยครับเดือนกันยายนก็ช่วงนี้แหละครับที่ผมทำในส่วนของ
แตะเพื่อเล่น
TGSB News ประจำ TGSB News ประจำเดือนกันยายนนะครับ เดือนที่แล้วในส่วนของทางนายทะเบียนสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยนะครับดร.นันทนุชสุวรรณวุฒินะครับผมดร.เปิ้ลของเราก็ได้มีการเขาเรียกว่าการปรับปรุงจะมีการปรับปรุงและมีการพัฒนาฐานข้อมูลสมาชิกของสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยนะครับก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ติดต่อไปเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็จะแจ้งในส่วนของ
ไฟหน้าจอรีลง การทำงานเพิ่มเติม
เอกสารที่ท่านยังส่งไม่ครบนะครับให้มีการส่งมาเพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลของทางสมาชิกให้ครบถ้วน และสมบูรณ์เพื่อนำไปพัฒนาและต่อยอดในการทำงานของ สมาคมบัณฑิตตาบอดไทยเพื่อให้บริการกับทางสมาชิกได้อย่างเต็มรูปแบบในอนาคตนะครับ ยกตัวอย่างเราลองเข้าไป ในส่วนของวิดีโอตัวนี้กัน
มาช่วยกันปรับปรุงการทำงานมาช่วยกันการแจ้งจากไลน์การทำมาช่วยกันปรับปรุงข้อมูลสมาชิกสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปในวิดีโอตัวนี้กันดีกว่านะครับ
2015ดู8 ครั้งจุดกลาง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มาช่วยกันปรับปรุงข้อมูลสมาชิกสมาคมบัณฑิตตาโปรแกรมเล่นวิดีโอกำลังโหลดวิดีโอ
TGSB News ผมก็จะปัดไปหยุดวิดีโอตัวนี้ก่อนนะครับหนึ่งนิ้วปัดขวาไปหาปุ่มหยุดกันครับ
หยุดชั่วคราวและยุบวิดีโอ
ไม่ใช่ปุ่มหยุดชั่วคราวและยุบวิดีโอนะครับปัดขวาไป
หยุดชั่วคราวและปรากฏที่มุมขวาล่างเพิ่มในปุ่มการแชร์การทำงานเพิ่มเติมหยุดชั่วคราวปุ่ม
จะเป็นปุ่มที่ชื่อว่าหยุดชั่วคราวนะครับปัดหนึ่งนิ้วปัดขวาปัดเจอแล้วก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งกันเลยครับ
หยุดชั่วคราวโปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
ผมจะพาเพื่อนๆไปกด Subscribe ในส่วนของช่อง TGSB นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือติดตามช่องนี้กันนะครับเราหนึ่งนิ้วปัดขวาขึ้นไป
หยุดชั่วคราวและยุบวิดีโอปุ่มเพิ่มในการแชร์การทำงานเพิ่มเล่นปุ่มตำแหน่งแทร็ก21วินาทีเต็มหน้าจอปุ่มมาช่วยกันปรับปรุงข้อมูลสมาชิกสมาคมขยายคำอธิบายปุ่มดู8ครั้ง
ปัดขวาไป
ชอบปุ่ม1ไม่ชอบปุ่ม0เพิ่มไปยังออฟไลน์ปุ่ม หัวข้อ 70% 65% 70% 75%
เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนโรเตอร์นะครับ
คำตัวอักษร T G S B
คุณปัดขวามาเรื่อยๆนะครับคุณจะเจอชื่อช่องนะครับชื่อช่องว่า TGSB นะครับ T Tango G นี่คือ G Ground เนี่ย S Sierra แล้วก็ B Bravo นะครับผม Thai Graduate Society of the Blind นะครับผมในส่วนของสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยนะครับ เพื่อนๆปัดเจอชื่อช่องแล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามาครับ
ติดตามช่องนี้ปุ่ม
จะมีปุ่มที่ชื่อว่าติดตามช่องนี้ปุ่มหรือ subscribe this channel เนี่ยครับ subscribe ปุ่ม ติดตามช่องนี้ subscribe this channel ปุ่ม ทำอย่างนี้แล้วเพื่อนๆจะรู้ได้อย่างไรว่ามีวิดีโอใหม่ จะมีถ้าในส่วนของประชาสัมพันธ์ของสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย หรือผู้ที่เกี่ยวข้องในส่วนของการดูแลช่อง TGSB มีการอัปโหลดวิดีโอเป็นข่าวสารใหม่ๆจากทางสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยขึ้นที่ช่อง TGSB จะมีในส่วนของอีเมลนะครับ ส่งให้กับท่านแจ้งว่ามีวิดีโอตัวใหม่ให้ท่านกดเข้ามาดูได้แล้วที่ช่อง TGSB วิดีโอนี้ชื่อว่าอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
ไฟหน้าจอรีลง สมาชิกติดตามช่องนี้ปุ่มสมาชิก17คน
ตอนนี้มีสมาชิกที่ติดตามช่อง TGSB อยู่ 17 ท่านนะครับผมก็หวังว่าสมาชิกของสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยซึ่งปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันประมาณ 60 กว่าท่านนะครับจะมาติดตามช่องเพื่อติดตามรับฟังข่าวสารของเราได้แล้วก็จะมีทิปเทคนิคความรู้ดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับความรู้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าสมาคมของเราเป็นสมาคมที่แบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆมากมายนะครับเราก็
ติดตามช่องนี้ปุ่ม
อยู่ที่ Subscribe this channel หรือติดตามช่องนี้ปุ่มบนระบบปฏิบัติการ Android ก็เช่นกันนะครับใครที่ใช้ Internet Explorer บนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็เลื่อนมาหาปุ่มนี้เช่นกันนะครับติดตามช่องนี้ปุ่มหรือ Subscribe this channel เช่นกันเราก็1นิ้วแตะ2ครั้งกันเลย
ติดตามช่องนี้
ครับผม แล้วในส่วนตรงนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังผมเหมือนกันว่าผู้ดูแลในส่วนของช่อง TGSB ทุกท่านนะครับจะได้รับการยืนยันจากทาง YouTube ว่ามีสมาชิกใหม่กดติดตามช่องนี้คือท่านใดนะครับผมผมก็จะลองปัดซ้ายและปัดขวา
หัวข้อ ติดตามช่องนี้ปุ่ม
ติดตามช่องนี้ยังอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหลายท่านไม่ได้มีการผูกอีเมลไว้กับทาง YouTube การกดลงไปจะไม่เป็นผลนะครับ ตรงนี้แอปพลิเคชัน YouTube ตอนที่ท่านใช้งานครั้งแรก การที่ท่านจะมากดติดตามช่องต่างๆได้รับข่าวสารและทำแบบนี้ได้คุณจำเป็นที่จะต้องลงชื่อเข้าใช้ YouTube ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็เรามากดติดตามช่องเป็นวิธีการแบบนี้แต่ถ้าใครลงชื่อใช้งาน YouTube ไปแล้วคุณกดติดตามช่องแล้วคุณจะได้รับอีเมลในการตอบกลับทันทีว่ามีการอัปโหลดวิดีโอใหม่แล้วนะครับผมก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้จากทาง TGSB ไม่ว่าจะเป็นช่องทางช่อง TGSB ทาง YouTube แล้วก็ทาง LINE กลุ่มของทางสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยกันได้และช่องทางในส่วนของที่ติดต่อกับสมาชิกอีกช่องทางหนึ่งก็คือในส่วนของแฟนเพจ Facebook นะครับก็คือแฟนเพจสมาคมบัณฑิตตาบอดไทย Thai Graduate Society of the Blind นะครับผมก็คือ m.facebook.com หรือ www.facebook.com/ นะครับ tgsb.info นะครับก็ติดตามข่าวสารต่างๆจากทางสมาคมบัณฑิตตาบอดไทยได้ทุกๆช่องทางและก็ช่องทางของ TGSB News กับผมสิริโชควรอิทธินันท์ครับสวัสดีครับ